มานิตโปสู่โสพลพัดกอ ผู้เล่นหมายเลข3นี่เป็นทางด้าน ทักษิณขันชัยแล้วก็ พัชระ คงเรืองบอลเริ่มฮะอยู่ที่ทางฝั่ง พี่โจ ออกมาที่ ลมหลีนะฮะสมศักดิ์ชนเขต อีกครั้งหนึ่ง กลับไปที่เซนแบ็กตัวท้าย ออกมาทางฝั่ง อนุวัฒน์พรหมสกุลตัดไว้ได้อัควิทย์ศรีเมฆ ออกไปที่ มานิตโปสู มานิตโปสูออกไปสมศักดิ์ชนเขตตัดบอลได้ลูกนี้เจ้าหนึ่งอัธวิทย์ยัง เข้าไปดีเลยเกมอยู่บอลอยู่ที่ทางด้าน น้องออสตินอารันกองมดคัน อนุวัฒน์พรหมสกุลยิงนี่ลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบนะฮะทดลองไปแล้วนะครับทดสอบผู้รักษาประตูสำหรับทางด้าน กัปตันทิวนะอนุวัฒน์พรหมสกุล ครับผมตามสบายนะพี่ต้น นะ เจ้าเวียนะฮะอันนี้ก็กลับมาได้นะฮะในรายการนี้นะหายไปหลายปีทีเดียวสำหรับเจ้าเวียวิษณุอาหารออกไปทางฝั่งมานิโปสู่โยนยาวขึ้นมา บอลลบแซ่จิว ออกมาที่อนุวัฒน์พรหมสกุลศิริภพตาลประสิทธิ์ นี่ก็เล่นอยู่กับหลายทีมด้วยกันนะครับจักรพันธ์วังหินศิริภพตาลประสิทธิ์ เกินไปที่วันลบแซ่จิว เคาะบอลไปเคาะบอลมาอยู่นะฮะ วันลบแซ่จิว ออกไปที่ศิริภพ ก็ยังเป็นการคุมโซนของทางด้านน้องอตินอารันของมดคัน อารัน ซ้ายมีอนุวัฒน์ขวามีจักรพันธ์ จักรพันธ์ไหลไปที่ ศิริภพ ออกไปที่จักรพันธ์ ด้านซ้ายยังมีทางด้านอนุวัฒน์พรหมสกุลนะฮะ ยังครับยังไม่ได้บอลเพื่อนยังไม่ส่งให้นะฮะ <laughs> เติมขึ้นไป ก็ยังมียังเคาะกันอยู่นะครับตอนนี้เล่นกับเวลา นะ ศิริภพตาลประสิทธิ์ ออกไปที่สมศักดิ์ชนละเขต ยกไปที่เอกพันธ์เอกพันธ์ด้วยขาวอารันของมะคัน มีบีบมาอยู่ อนุวัฒน์พรหมสกุลอนุพลเข้ามาบีบเร็วทีเดียวออกไปอย่างนี้ทันไหมครับมังโตยังทันอยู่ อรันของมดคันนะฮะอรันลงมาเชื่อมเกม ตรงกลางมีสมศักดิ์ด้านขวาออกไปที่สิริภพ ก็ยังดูเชิงกันอยู่ทั้งสองทีมนะครับส่วนทางด้านน้องอตินนี่โคตูวริธิตบุญชื่นนะฮะเป็นบอลสไตล์ คุมพื้นที่อยู่แล้วนะครับ จักรพันธ์บางหินยังมีแซะอยู่คืนกลับมาที่เจ้าทิว อนุวัฒน์พรหมสกุล สิริภพตันประสิทธิ์ สิริภพคืนมาที่ อนุวัฒน์มองไปไกลหยอดไปที่เอกพันธ์ให้นุ้ยเอาแล้วครับทางด้าน วังทรายได้บอลลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับอารันของมดคันนะครับก็บังทางไว้นะฮะปล่อยให้ทางฝั่งเอกพันธ์นุ้ยขาวนะครับยิงเข้าไปลูกนี้ ก็ตีบอลกันอยู่นานนะครับของบอลเคาะกันไปเคาะกันมานะครับแล้วก็มีโอกาสก็ เปิดเข้าไปนะครับและเป็นทางด้าน เอกพันธ์นุ้ยขาวนะครับเป็นผู้ทำประตู นะครับ อารันก็สกรีนผู้รักษาประตูเอาไว้นะดูจากภาพช้า เริ่มเกมกันใหม่นะครับ โสพลพัดก่อ ออกไปที่มานิต อัควิทย์ เป็นลูกทุ่มของทางด้าน น้องอติน เปิดตามโสพล ออกไปตัวเล่นผู้เล่นหมายเลข9นี่ในรายชื่อเป็นเจริญวิทย์นะครับ หมายเลข9เดี๋ยวชิ้นหมายเลข9 2คนนะฮะ เป็น99นะครับพัชระ นะครับ เจ้าเจมส์เดินไปที่โสพล ออกไปที่พัชระ อลันยังตัดบอลได้บอลอยู่ที่ สมศักดิ์ทองเกตวิ่งแซงเข้าไปเป็นทางด้านอนุพงษ์หสัน ยิงลูกนี้แหมยังบินรับไปได้สำหรับ ผู้รักษาประตูอย่างวันลบแซ่จิว นะ ก็ค่อยๆลำเลียงเกมกันขึ้นไปนะครับ เป็นลูกเตะมุมของทางด้าน น้องอตินนะครับ อนุพงษ์หสันเล่นสั้นมาที่โซ่บอลพัดกอยิงมานิดยิงเข้าไปก็ยังติดทางด้านวันลบอลันของกันแบบนี้ไม่ได้มานิดคืนกับหลังมา ที่หมายเลข3อย่าง ทักษิณ โสพลวัดก่อ เจริญวิทย์ พัชระ เจริญวิทย์ มานิต เป็นจังหวะฟาวลูกนี้นี่แหละครับ นี่แหละครับทำจังหวะมีจังหวะฟาวก็ถือว่าเป็นฟาวในเกมนะครับก็แสดงความมีน้ำใจนักกีฬานะขอโทษขอโพยกันก็เริ่มกันใหม่ ทางด้านโสพลวัดกอออกไปที่มานิตโกสุมานิตยิงว่าติดน้ำลูกนี้ ศิลภพออกมาที่อนุวัฒน์ จักรพันธ์ ขึ้นไปที่ศิริภพ ออกมาที่อนุวัฒน์พรหมสกุล โอ้ นี่นะมีคนบอกนะครับพี่วาวฝากมาให้นะฮะ แต่พี่วาวอยู่ไหนครับ พี่วาวฝากอะไรมาให้ทางพยาบาลครับพี่วาว นะฮะอันนี้เรารู้นะครับ อยู่ไหนนะครับ อยู่ไหนครับพี่วาวครับ แสดงตัวหน่อยครับ มีการฝากของมาให้ผู้หญิงด้วยนะฮะ ร้ายนักนะเราเนี่ย ร้ายกาจนักนะ <laughs> วันนี้พี่ต้นไม่อยู่นะฮะ ต้องเล่นกับพี่ก่อน อ่ะมาดูบอลกันในสนามกันต่อจักรพันธ์วังหินได้ยิงลูกนี้ ก็ยังไม่เข้ากรอบนะครับ ขุมกำลังของทางวังทรายนะตัวสำรองยังมีอีกเพียบเลยนะครับ มานิตบัวสูเปิดมาให้เจริญวิทย์ บอลอยู่ที่ศิริภพ ถึงกับหลังมาวันลบ ออกมาที่อนุวัฒน์พรหมสกุลชิปโดดมา เจ้าตั้ม ล่าสุดก็เพิ่งคว้าแชมป์นะครับในรายการ Manager ครับที่ภูเก็ตนะครับสำหรับทีมชุดนี้ของออสตินนะครับแต่ก็มีผู้เล่นหลายคนที่ไม่ได้มาวันนี้นะเนื่องจากติดโควิดนะครับนะครับ ทักษิณเปิดไปแหมไม่ผ่านถึงพัชระ เอาละครับไล่เจ้าเจมส์อลัน ล็อกบอลออกมายังเป็นทางด้านอนุวัฒน์พรหมสกุล เนี่ยถ้าย้อนเวลากลับไปสมัยที่อนุวัฒน์ยังเป็นกัปตันกระบี่ยังรุ่งๆนี่เจ้าเจมส์หมายเลข16นี่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะฮะ นี่มีโอกาสได้เล่นบอลกับผู้สูงอายุถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ แซวเล่นนะพี่ทิวนะ บอลอยู่ที่โสพลออกมาออกขวามานิตออกไปที่เจ้าหนึ่ง เจริญวิทย์ นะครับกระโดดหลบกันตัวนี้สไลด์ไว้สวยสำหรับสิริภพ ลูกทุ่มของน้องออสติน โดยอนุพงศ์ วสันต์ทุ่มมาที่เจริญวิทย์ จังหวะฟาวลูกนี้นะครับ ทั้งสองทีมรู้จักกันดีนะครับ ก็เจอกันบ่อย นะ อย่างนี้ผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกฟรีคิกนะครับ ยังมุงออกมาได้นะฮะลูกนี้สิริภพ เป็นลูกทุ่มของทางด้านน้องออติน นะ ก็เกมกันไปเรื่อยๆนะครับเล่นกันไปเรื่อยๆพากันไปเรื่อยๆนะครับโอ้จังหวะนี้ฟาวล์เอกอาทิตย์สมจิตนะครับเปลี่ยนลงมา สำหรับผู้เล่นของวังทรายลงมาแทนจักรพันธ์วังหินนะครับ เปลี่ยนมาทางด้านมานิตโพสู ไปที่ทักษิณ
คู่นี้ชิงที่หนึ่งของสาย ชิงที่หนึ่งของสาย
จริงที่หนึ่งใช่ สำหรับคู่นี้นะครับก็เข้ารอบทั้งคู่นะครับเนื่องจากในสายเนี่ยมี ถอนทีมไปก็ชิงที่1นะฮะที่1ที่2ในสายนะครับคู่นี้ นะฮะ
ที่เหลือมีผล
ถ้าที่1เนี่ยก็ได้เป็นทีมวางเป็นที่2ก็จับชนนะครับ
ที่หนึ่งที่มีโอกาสไป
ครับ นะครับกลับมาชมกันต่อนะครับสัญญาณเสียงมา พอดีเมื่อกี้เขาให้ไปดูกระดานหุ้นนะช่วงนี้บิตคอยน์กำลังตก นะครับ โอเค กลับมาชมเกมกันต่อตอนนี้ยังเป็นทางด้านวังทรายนะครับขึ้นนำ1-0 ออตินได้ลูกฟรีคิกโสพลพัดก่อ เปิดไปที่มานิต ตรงกลางมีทักษิณกับเจริญวิทย์นะฮะ ออกมาที่มานิดแหม จะแตะหลบอนุวัฒน์ไม่ได้หมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาแรกทั้งสองทีมสลับด้านเลยนะครับ เวลาเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนในจุด ที่กำหนดไว้นะครับหน้าที่นั่งของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องให้ทางผู้เล่น ในสนามออกไปก่อนนะครับถึงจะเปลี่ยนตัวได้นะครับ คู่ต่อไปนะฮะ เป็นทางด้าน Not Fitness ไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ
เอา Not Fitness นะครับเจอกับทางด้าน
พบกับ พานทอง FC
ทานทอง FC by
บาย พี่บ่าวเซ็นเตอร์
พี่บ่าวเซ็นเตอร์นะครับส่วน
ตอนเวลา 18 นาฬิกา
คู่นี้ลูกบอลกับ
อันนี้เขาชนะบายค่ะ
อ๋อ ชนะบายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เวลา 18 นาฬิกานะครับ
เขาอันนี้เขาชนะบายค่ะ
จะถ่ายรูปบอกนะฮะเดี๋ยวผมขอแต่งหน้านิดนึงนะฮะจะได้ดูดีหน่อย
เดี๋ยวน้องประกาศให้ก็ได้ คู่ต่อไปต่อจากคู่ในสนามนะคะ จะเป็น Not Fitness พบกับพานทอง FC by พี่บ่าวเซ็นเตอร์นะคะ ในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าท่านมาแล้วนะครับ สมมุติถ้ามาแล้วนะครับทั้งสองทีมถ้าพร้อมแล้ว มารับใบส่งตัวก่อนแล้วก็สามารถแข่งก่อนได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามาแล้ว นะฮะ ก็คิดว่าบอลคู่นี้น่าจะจบประมาณสัก อีก20นาทีเนาะ นะเพื่อเป็นการแบบไม่ต้องเสียเวลาก็ถ้ามาแล้วมาไปส่งตัวเลย
อยู่ว่าก็มาแล้วหรือยัง
นะครับ มาหรือยังครับทางด้าน Not Fitness ครับ Not Fitness มาหรือยังครับ ดูแล้วก็น่าจะมาแล้วเนาะฮะมาแล้วมารับใบส่งตัวนะครับใบส่งรายชื่อได้เลยนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็นทางด้าน
พานทอง
ทานทอง FC by พี่บ่าวเซ็นเตอร์นี่ก็มารับใบส่งตัวได้เลยเพราะว่าทั้งสองทีมนะฮะยังไม่ได้แข่งนัดแรกนะครับเชิญเลยนะฮะ มาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับก็ วังซ้ายมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ผม ไม่มีเบอร์มานะผมไม่มั่นใจที่เปลี่ยนมาใหม่เมื่อกี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ชื่อวิสุทธ์หรือเปล่านะ เนี่ย มีสมศักดิ์ชนเขตก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบ็กซ้ายเข้ามาเดี๋ยวขอดูรายชื่อนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเกมเริ่ม บอลอยู่ที่เจริญวิทย์ ทางออสตินเองก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับส่งผู้เล่นหมายเลข 22 อย่างสุปกรณ์ ของชุมแพลงมานะ เอาละครับมีการกระตุ้นแล้วครับ ถอยทางฝั่งเจ้าหนึ่งนะครับเจริญวิทย์มายืนเป็นตรงกลาง นะครับ ฝั่งซ้ายได้ทุ่ม ตรงกลางมีสมศักดิ์ ออกมาที่หมายเลข88เอกพันธ์ สิริภพ เอกอาทิตย์ ตรงกลางมีสมศักดิ์ ที่หมายเลข 42 นะครับ เอกพันธ์ เอกอาทิตย์ สมศักดิ์ เอกพันธ์ เปลี่ยนไปทางด้านนู้นโล่งเลยทีเดียวฝั่งยิงมาแหม่ผู้รักษาประตูยังเซฟไม่ได้สำหรับเจ้าเวีย ไปที่หมายเลข99พัชระ ออกไปเจ้าเจมส์นุพงษ์อสัน เปิดเกมแรกกันเลยนะฮะในช่วงต้นครึ่งหลังนะลงสนามมา บอลอยู่ที่เจริญวิทย์หลอกสมศักดิ์ไปโล่งๆตรงนี้ยิงโอ้โหยังติดผู้รักษาประตู เสียไปได้ สั้นๆขึ้นมา โอ้โหจังหวะนี้ดูน้องด้วยนะครับดูน้องด้วยนะครับเอกอาทิตย์ครับ ดูน้องนิดนึงนะครับเอกอาทิตย์โอเคเรียบร้อยนะครับสวยงาม นะครับอันตรายนะครับจังหวะนี้ ชาร์จได้ทีได้ไหม พี่ยืมชาร์จหน่อย นะครับเรามาดูเกมกันต่ออยู่ที่เจริญวิทย์ อยู่ที่ 22สิริพจน์ ผ่านประสิทธิ์ลูกนี้สไลด์ออกไปก็เป็นลูก เตะมุม บอลยังอยู่ที่สิริภพ แล้วเอกพันธ์พาบอลเข้าไปฝั่งนี้มีทางด้านสมศักดิ์สังเกตแหมยังมงออกไปได้ นะ บอลอยู่ที่มานิตบัวสู ไปที่ทางฝั่ง ออสตินยังได้บอลอยู่บอลอยู่ที่หมายเลข22ยิงเรื่อยๆเข้าไปตรงนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบ นะ เอาละครับมาชมเกมกันต่อ ล็อบเซจิวเปิดสั้นๆมาที่อารันของมดคันหยอดมาให้เอกอาทิตย์แม่แต่หลอกลูกนี้สวยทีเดียว อารันเปิดยาวไปก็ยังไม่เข้ากรอบ ส่งไปให้ทางวาลินสุปรานะฮะ โอ้ตัวนี้เป็นวาลินซูโม่นะครับ พี่ก๊อฟครับมีกางเกงตัวอื่นไหมครับดูท่าทางแล้วน่าจะวิ่งแล้วครับนะฮะของทางเท้าต้อมนะฮะเสื้อนี่ก็ฟิตนะฮะกางเกงก็ฟิตนะฮะ โอ้นี่อดีตกองหน้าของระนอง FC ทางเต้าต้อมนะวาลินสุปา นะครับ เอาไปที่เจริญวิทย์พาบอลเข้าไป พาบอลไปหน้ายังผ่านมาที่โสพล คืนมาที่โสพลอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนไปทางฝั่งขวาหมายเลข22แตะมา มานิตโปสูเปิดเข้าใน แต่ยังตัดไว้ได้เอกอาทิตย์ตัดออกมาที่วาลินสุปา นี่จังหวะฟาวจังหวะนี้นะฮะ อารัน ของมดคัน ฝั่งซ้ายของทางด้าน วังทรายนะครับมีรายชื่อมาแต่ว่าไม่ได้เขียนเบอร์ไว้ผมเลยไม่มั่นใจ นะ อนุพงษ์อัศสัน ออกมาที่มานิตโพสู โสพลพัดก่อสกอร์ยังอยู่ที่1-0ทางด้านวังทรายขึ้นนำนะ โอ้เกี่ยวลูกนี้อันตรายทีเดียวแล้วต้องวาลินเปิดไปที่ หมายเลข42ไม่รู้กันนะฮะ ที่มานิตโพสู ออสตินส่วนใหญ่ก็ยังเซตบอลกันอยู่นะแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายนี่ยัง บุกเข้าไปไม่ได้นะ อนุพงษ์หัสสัน เปิดเข้ามาก็ยัง ทำอะไรไม่ได้นะเป็นลูกทุ่มของทางด้านวังทราย ครับ บอลยังอยู่ที่วังทรายแหมการทำฟาวล์ลูกนี้นะฮะ น้องออสติน ขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนด้วยกันนะสำหรับน้องออสตินชุดนี้นะครับ เนื่องจากหลายๆท่านนะฮะก็ ประสบกับโควิดนะ สวัสดีมาตินนะฮะ บอลยังอยู่ที่โสพลอีกครั้งหนึ่ง ไปเชื่อมตรงกลางกวิทเจริญวิทย์ เปลี่ยนแกนมาแหมไม่ผ่านลูกนี้เป็นการตัดไปได้เสริมศักดิ์หลานสันนะฮะลงมาใหม่สำหรับ วังทราย เจ้าหมีนะฮะ สิริภพตามประสิทธิ์ ตรงกลางออกมาที่ เอกอาทิตย์ ไปที่อารัน อารันออกมาตรงนี้เล่นต่อได้พาบอลเข้ามา สันเสริมศักดิ์หลานสัน 1-2 มานี่ออกมาทางขวาโอ้โหโล่งๆเลยลูกนี้เรียบร้อยเลยนะเป็นเอกอาทิตย์สมจิตนะครับยิงเข้าไปเป็น2-0นะครับแม่ทำเกมกันมาได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับจังหวะนี้นะฮะบอลเริ่มจากผู้เล่นหมายเลข42นะครับ แปะแล้วก็วิ่งมาเอานะฮะ 1-2 กับทางด้าน เสริมศักดิ์นะครับ แล้วก็ไหลมาให้เอกอาทิตย์เอกอาทิตย์ก็ยิงเข้าไปเข้าเป็น2-0บอลอยู่ที่มานิตโพสู วันนี้บอลก็สนุกทุกคู่นะครับ อาจจะเป็นประเภท fighter บ้างนะฮะบ็อกเซอร์บ้างนะฮะมีทั้งระบบ แบบที่แรกนะครับ หรือว่าเป็นการวางเทคนิคนะฮะชั้นเชิงนะค่อยๆ บิวเกมกันขึ้นไป เปิดลูกนี้ยังติดทางด้านผู้เล่นของไปอีกแล้วครับเสริมศักดิ์หลานสันขวามือมีทางวาลินวาลินจับบอลวาลินทำไงวาลินหลอก 1-2 ยิงติดวาลินยิงหลอกยิงไม่ยิง ไม่ยิงยิงไม่ยิงนะฮะ วาลินสุปานะครับ ก็ ลูกเมื่อกี้ก็ จะหลอกกะว่าหลอกผู้รักษาประตู เอาละครับออสตินได้บอลเข้ามาเข้าขวายิงเรียบร้อยไล่มาเป็น1-2แล้วนะครับนั่นแหละฮะแหมเมื่อกี้ไม่ยอมยิงนะครับ เป็นทางด้านน้องออสตินนะครับไล่มาเป็น1-2นะครับจากจังหวะที่ตัดบอลกลับมาได้นะเจ้าเจมอนุพงษ์ฮัสสันเลี้ยง พาเข้าไปแล้วออกมาทางด้านซ้ายนะครับหมายเลข22ล็อกเข้าขวาแล้วก็กดเข้าไปเต็มๆสำหรับสุปกรณ์หงชุมแพนะครับไล่มาเป็น1-2นะครับเอาแล้วครับแหม โสพลพัดกอจ่ายล้อขาลูกนี้ไม่ได้โดนไทยกลับมาวาลินสุปาด้านขวามีเสริมศักดิ์วาลินล็อกไม่พ้นทางเจ้าตั้ม ออกไปที่หมายเลข16เอาเจมส์ประพงษ์หัสสันออกมาจ่ายไม่แม่นลูกนี้นะฮะ ออกจากด้านซ้าย ออกมาอีกครั้งหนึ่งทำเกมอีกครั้งหนึ่ง เปิดเข้ามาก็ยังรับออกไปได้นะครับเป็นลูกเตะมุมของทางด้านน้องออสติน เอาแล้วครับตอนนี้เปิดเกมก็มาแลกกันแล้วนะครับ เข้ารอบทั้งคู่นะครับแต่ว่าเป็นที่1ดีกว่าที่2 รุพงษ์หัสสัน โดนกลับมายังติดทางด้านเอกทิตสมจิตบอลยังลั่นออกมา สมศักดิ์ลานสัน จักรพันธ์วังหินเปลี่ยนตัวลงมาเปลี่ยนไปที่วันลบเสื้อจิ๋ว วันลบเตะก็ยังติดผู้เล่นของทางด้านน้องตินเป็นลูกทุ่ม สมศักดิ์ เอกทิตสมจิตคืนมาที่จักรพันธ์วังหินเปิดไปทางฝั่ง แหมต้องส่งตัวจริงลงมาทีเดียวสำหรับอนุวัฒน์พรหมสกุลได้บอลยิงข้างขวาลูกนี้โอ้โห แหมทดสอบรุ่นน้องอย่างเจ้าเวียเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับอนุวัฒน์พรหมสกุลนะครับยิงขวาเลยนะครับลูกนี้ นะครับ ยังปฏิเสธนะโดยทางด้านเจ้าเวียปฏิเสธนะครับวิษณุอาจหาร แหม กล่าวว่า จะยิงหลอกรุ่นน้องเลยนะสำหรับ จ่ายลูกนี้บอลติดแหมจับบอลแรกไม่ดี ศิริภพก็ยัง เปิดออกมาเสียเป็นลูกทุ่มของทางด้านน้องออสติน21 ชนะการออกไปที่หมายเลข3ทักษิณ พี่ตั้มนะพี่ตั้มของน้องๆนะโสพล หมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นว่าน้องออสตินนะครับแพ้ก็เข้าที่2ในสาย นะครับขอเชิญทั้ง2ทีมนะครับมาจับฉลากเลยนะครับอ้าวมาแล้วเชิญเลยครับสำหรับทานทอง FC by พี่บ่าวเซ็นเตอร์นะโอ้นี่ก็ทีมงานจากทางด้านละนองนะครับ มาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะครับ เจอกับทางด้าน นอตฟิตเนสมายังครับ นอตฟิตเนสถ้ามาแล้วนะครับมาเอาใบรายชื่อได้เลยนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตงดใช้เสียงนิดหนึ่งนะครับ โอเค